แฟรนไชส์หมูหมู ดูยังไงก็คุ้มค่า น่าลงทุน หมูทอด อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่นิยมทำกินกันในครอบครัว รวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สร้างเป็นอาชีพ สร้างรายได้อย่างมาก เพราะนอกจากรสชาติที่อร่อย กินได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว ยังหาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ทำให้หมูทอดกลายเป็นเมนูยอดนิยมสุดโปรดของใครหลายคน แต่ก้าวแรกของการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักไม่ใช่เรื่องง่าย ไหนจะยังต้องใช้เวลาคิดค้นสูตรให้อร่อยถูกปากลูกค้าอีก แฟรนไชส์จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดี เพราะว่ามีสูตรที่ผู้ลงทุนไม่จำเป็นต้องคิดเองให้เสียเวลาอีกต่อไป ทำให้ความเสี่ยงที่จะขายไม่ได้นั้นมีน้อย วันนี้แฟนบิสจะมาขอแนะนำแฟรนไชส์หมูหมูที่ดูยังไงก็คุ้มค่าน่าลงทุน ส่งท้ายปี 2021 มีแบรนด์ไหนน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลย 1. หมูไร้เทียมทาน บายพี่เสือ หมูสามชั้นทอด สูตรลับตกทอดมาหลายรุ่น เฉพาะบ้านพี่เสือ เอาใจคนที่รักหมูทอดสามชั้นโดยเฉพาะ ด้วยสูตรลับเฉพาะ หมักออกมารสเค็มๆ ทอดมาแบบแห้งๆ ไม่มัน ทานได้เพลินๆ อร่อยสุดหยุดไม่อยู่ วันนี้เรามีความพร้อมที่จะ support ตัวแทนจำหน่ายของเราให้ดีมากที่สุด ทั้งในด้านการตลาด ด้านผลิตภัณฑ์ และในด้านดีไซน์ เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายของเรามีความเข้มแข็งและเติบโตอย่างมั่นคงไปกับเรา ค่าแฟรนไชส์พร้อมเปิด 19,900 บาท ไม่มีเก็บรายเดือน และส่วนแบ่งจากยอดขาย 2. หมูทอดบันบัน หมูทอดบันบัน หมูสามชั้น original ต้นตำรับหมูนุ่มชุ่มซอส ที่ลบล้างทฤษฎีที่ว่าของทอดต้องกรอบเท่านั้น ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตตลอดกาลของร้าน ต่อมาทางร้านก็ได้พัฒนาสูตรอาหารขึ้น อีกหลากหลายเมนู อาทิ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา สันคอหมูทอด ไก่ทอด หมูแดดเดียว ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้าน โดยทางร้านได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี มียอดไลค์มากกว่า 200,000 ไลค์ จากความไว้วางใจของลูกค้าทั่วประเทศ มีชื่อเสียงการันตีความอร่อยจากคนดัง และออกรายการทีวี มีรีวิวต่างๆมากมาย ด้วยความตั้งใจที่จะทำอาหารให้เหมือนคนในครอบครัวทาน ดังนั้นวัตถุดิบทุกอย่าง เราจึงคัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดี ผ่านกระบวนการการผลิตที่ถูกสุขอนามัย ดังสโลแกนที่ว่า อร่อยทุกคำ ทำด้วยใจ ค่าแฟรนไชส์รูปแบบร้านอาหาร 99,000 บาท รูปแบบ Take Away 69,000 บาท ไม่รวมงานตกแต่งและอุปกรณ์ 3. หมูทอดติดฟัน หมูทอดติดฟัน ยิ่งเคี้ยวยิ่งติดใจ โดยเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน คือหมูทอดน้ำตาตก หมูสามชั้นทอดกรอบ หมูสวรรค์สามชั้น และเนื้อหมูล้วนพริกไทยดำที่นุ่มและหอมพริกไทย นอกจากนี้ยังมีเมนูต้มซุปเปอร์เล้ง ยำแซลมอน ยำน้องจุ้ง และเมนูส้มตำไทยปูปลาร้า เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดถึงลูกค้าของเรา ตลอดระยะเวลานานกว่า 6 ปี เราจึงไม่เคยหยุดนิ่ง และมุ่งมั่นพัฒนาทั้งรสชาติ ความสะอาด และการบริการอย่างครบถ้วน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีนำไปหมักด้วยสูตรลับเฉพาะของทางร้าน นานถึง 6 ชั่วโมง และนำลงไปทอดในน้ำมันสูตรพิเศษ ควบคุมคุณภาพสินค้า ด้วยครัวกลางที่สะอาดและทันสมัย เพื่อให้ได้มาตรฐานเหมือนกันทุกสาขาทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั่วประเทศ มีรีวิวการันตีความอร่อยจากคนดัง และออกรายการทีวีต่างๆ มากมาย ค่าแฟรนไชส์พร้อมอุปกรณ์สำหรับขาย รูปแบบร้านอาหาร 150,000 บาท รูปแบบ Take Away 120,000 บาท ไม่รวมตกแต่งนะคะ 4. อ้วนน้ำหมูกรอบชาชู อ้วนน้ำหมูกรอบชาชู เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น ที่ผสมผสานความเป็นหมูกรอบแบบฮ่องกง เข้ากับหมูชาชูของญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ซึ่งคำว่าอ้วนนะ ความหมายก็เปรียบเหมือนของอร่อยที่ทานแล้วหยุดไม่ได้ ที่แม้จะทำให้คุณอ้วนนะ จุดเด่นคือ ทางร้านเลือกใช้หมูโคจิบุตะ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นหมูที่เลี้ยงด้วยธัญพืช ที่หมักด้วยจุลินทรีย์ ที่ใช้หมักเหล้าสาเกทำให้เนื้อเยอะ มันน้อย ซึ่งต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำทั้งอบ ลีน ต้ม ทอด ถึง 3 วัน นอกจากหมูกรอบชาชูที่เป็นจุดเด่นของทางร้านแล้ว เราก็ยังมีเมนูอาหารจานเดียวต่างๆ และติ่มซำรสชาติหน้าตาแปลกใหม่ไว้บริการลูกค้าอีกด้วย ทางร้านมีการจัดส่ง Delivery ผ่านทุกแอปพลิเคชัน ทุกช่องทาง ตอบรับไลฟ์สไตล์ปัจจุบัน ค่าแฟรนไชส์ 1. รูปแบบ Take Away 100,000 บาท 2. รูปแบบร้านอาหาร 200,000 บาท ไม่รวมงานตกแต่งและอุปกรณ์นะคะ สนใจแฟรนไชส์ติดต่อ ฝ่ายขาย 094 494 2696 หรือ 094 552 2253 LINE Official Account @fanbit มีแอดด้วยนะคะ